ครูสาวแสนสวยชื่อกระฉ่อน ใครบอกว่าสวยเกินอาชีพครู รูปภาพของครูชั้นประถมศึกษาแสนเซ็กซี่ กระฉูดไปทั่วอินเทอร์เน็ตอีกแล้ว ครู Silvia Zubeva วัย ยี่สิบแปด ปี ได้รับความสนใจจากสื่อโซเชียลเมื่อปีที่แล้ว ภาพถ่ายของเธอในวันแรกของการสอนที่โรงเรียนประถมในโซเฟีย ประเทศ BULGARIA ได้โผล่ขึ้นไปบน Reddit และก็เว็บไซต์สื่อโซเชียลอื่นๆ ในภาพถ่ายครูสาวรายเนี้ยสวมเสื้อสีเบจและก็กระโปรงสีดำ คล้ายกับที่คิมคาแดเชียนเคยสวม ตอนที่เธอไปเที่ยวปารีส ไม่บอกก็รู้ว่าความคล้ายคลึงเนี้ยจะไม่สามารถคลาดไปจากสายตาประชาชนชาวเน็ตได้ และแน่นอน ชาวเนติเซนบางส่วนก็ได้แสดงความเห็นด้านลบว่าเธอแต่งตัวไม่สมกับอาชีพครูซะเลย ครูสาวรายนี้ได้รับมือพายุสื่อว่าความสนใจจากผู้คนทำให้เธอรู้สึกไม่ค่อยดีนัก เธอได้รับคำเสนออยากมีเพศสัมพันธ์ด้วย และก็คำเสนอให้งานที่ได้เงินดีกว่าการเป็นครู หนึ่งปีที่ผ่านมาดูเหมือนว่าครูสาวหุ่นนางแบบรายเนี้ยจะยังคงมีชีวิตที่สดใส แถมไม่นานมานี้เธอเพิ่งจะเปลี่ยนสถานะบน Facebook เป็นมีแฟนแล้วค่ะ จะทำอะไรก็ทำ ถ้าทำแล้วไม่ผิดก็ไม่ต้องไปสนว่าคนอื่นจะคิดอะไร ว่าไหม อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ